สโตอิกสอนให้ยืนหยัดแม้ในวันที่มืดมนที่สุด คำสอนที่ดีที่สุดของปรัชญาสโตอิก ผมคิดว่าน่าจะเป็น ความยากลำบากคือครูที่ดีที่สุดของชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมว่าทุกอย่างรอบตัวกำลังพังทลาย และแสงสว่างก็แทบมองไม่เห็นปรัชญาสโตอิกสอนเราว่า 1. ความมืดไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือเวทีให้เราพบพลังที่ซ่อนอยู่ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด มักเป็นครูที่ทำให้เรากลายเป็นตัวเองที่แข็งแกร่งกว่าเดิม 2. เราไม่อาจควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะเผชิญกับมันอย่างไร แม้โลกภายนอกจะโหดร้าย แต่ใจเราสามารถนิ่งสงบ และไม่ยอมแพ้ได้เสมอ 3. แสงสว่างไม่ได้หายไปไหน มันรอให้เราก้าวต่อจนถึงจุดที่มองเห็นมันอีกครั้ง ดังนั้นในวันที่มืดมนที่สุด จงยืนหยัดอย่าปล่อยให้ความสิ้นหวังมาดับไฟในใจคุณ เพราะทุกก้าวที่คุณยังไม่ยอมแพ้ คือชัยชนะเล็กๆ ที่จะพาคุณออกจากความมืดไปสู่แสงสว่างได้เสมอ และนั่นแหละคือหัวใจของสโตอิก ฝากติดตามช่องคำพูดดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ